ผมต้นฮักกกอกนะครับ
ไฟเซอร์สามเข็มหมดแล้วก็มาใหม่
ครับผม
ไฟเซอร์สามเข็มเรา
ไฟเซอร์ยังไม่
เราก็ไฟเซอร์สามเข็ม
ผมซินิก้าแล้วนะครับ ซินิก้าแล้วครับ
ลงไป
เอาท่านมาท่านยังไฟเซอร์เนาะ
ไปเที่ยว
ท่านมาท่านไฟเซอร์สามเข็ม
ใต้มาใช่ไหม
ครับเฮียใต้มาครับ
บ้านอยู่พัทยาติดทะเลไปเที่ยวเด้อ
ครับครับ
ยินดีต้อนรับนะลุง
ครับ
พัทยา
จะตามไปด้วย
เร็วเลยจ้า ที่นอร์เวย์หนาวไหม
ลมแรง ลมแรง
ใครเปิดหลังบ้านไว้ป่ะ
นี่ไงเนี่ยลมมันจะพัด
ต้องมีคนเปิดหลังบ้านไว้ มีคนเปิดหลังบ้านไว้
สวัสดีค่ะติดตามอยู่
อ้าว
น้องเมย์ล่ะ
มีคนเปิดหลังบ้าน
เมย์อยู่อาบน้ำอยู่แม่
ชื่อลูกสาวลูกสาวอยู่เมืองนอกชื่อเมย์เหมือนกันนะ
อ๋อ
สบายดีเนาะ
สบายดีครับ
ติดตามอยู่นะ แต่ว่า
ครับแม่
บางครั้งบางคราวไม่ค่อยว่างก็ไม่ได้ติดตามแต่
ครับ
ติดตามตลอด
แม่มานานหรือยัง
มาไทยแลนด์ก็
ลุงแกล้งอยู่สิ
ยังไม่ถึงเดือนมาเที่ยวสองเนี่ย มาเที่ยวที่แล้วสี่เดือนเขาไม่ให้ออกมานี่กลับไปใหม่แล้วไป
ก็เลยกลับไปใหม่
ป้าป้าป้ามาด้วยเที่ยว
ไฟเซอร์แกสามเข็ม
สามเข็มแล้วไฟเซอร์
ไฟเซอร์สาม
สามเข็มแล้ว
ไหน
อยากกินกาแฟคุณกี่ว่าจะมากินกาแฟ
อยากกินน้ำก่อน
ไม่อยู่
เอ้าผมมีอยู่นะท่านจะเอาทานไหมล่ะ
กาแฟ
ไปคุณกี่อันนี้ของ
มาจากนอร์เวย์
ให้ให้ไปเลยลูกให้ไปนี่
อยู่มาสามสิบปีแล้ว
กาแฟกาแฟกรอบๆเขานี่มีค่ะให้ให้ไปเลย
ผมให้ครับ
นี่
อืม
ถ้าตัวไม่อยู่ถ้าตัวไม่อยู่เรากาแฟให้เลย
เท่าไหร่ละครีมเนี่ยป้าแตนมาอุดหนุนป้าแตน
โอ้
เปรี้ยวเท่าไหร่นะเปรี้ยว สามพันสามร้อยหกสิบถ้ามาจากกระเบนมาอุดหนุนครีมแล้วก็
ไปดูนอร์เวย์นะสองปีที่แล้วแล้ว
กระเป๋ากับหมวก
ไปกับใคร
ไปน้องอะไร
ไปกับพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่พาไปแป๊บเดียว
กินข้าวยังกินข้าวยัง
ส
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับพี่ยาครับสวัสดีครับ
โน่นโน่นโน่นท่านมาจากนอร์เวย์ลูก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเสื้อขาว
Good morning ยัง
Morning
Good morning ด้วย
อันนี้ก็พอๆกับเมย์ค่ะ
โอ้เมย์เพิ่งตื่น
เห็นแล้วก็ได้
อาจารย์ไม่คุยหน่อยนะอาจารย์รองเท้าหนูก็มีนะลูกใส่รองเท้าหนูเลยครับ
เมื่อไหร่นะสามพันเท่าไหร่นะ
เปรี้ยว
สองแล้วนะ
เพราะหนูต้องใส่รองเท้าแบบนี้
สามพันสามร้อยหกสิบสามพันสามร้อย
เหยียบตีนลูกซะหลานซะละ
บินกลับแล้วก็หลังจากนั้นอีกสี่เดือนก็
ทีมก็สั่งกับน้าต่ายได้ไปสิบกล่อง
ก็มาเยี่ยมลุงพลป้าแตนกันนะครับผม
มาที่เมืองไทยนะยังแวะมาที่บ้านป้าแล้วก็มาอุดหนุนป้าซื้อครีมแล้วก็เซรั่ม
ก็เอฟซีมาอุดหนุนครีมป้าแตนลุงพลด้วยนะครับผม
มาได้พีกับน้าต่ายไปสิบกล่อง
อ๋อ
ยอดมาก
มาไม่ได้ไงมันพื้นที่สีแดงก็ไม่ออกจากพัทยาแล้วก็ตีเครื่องไปนอร์เวย์ใหม่
ตีกลับไปใหม่เลย
กลับไปใหม่
น้าตายไม่รู้เนี่ยน้าตายไม่รู้แล้วเนี่ย
ก็บอกน้าแต่บอกว่าจะมาเอาตะกร้าหวายเลยเขาบอกมีอยู่แต่จะหาทาง
มีอยู่ เดี๋ยวเราประธานประธานบอกมีอยู่ที่บ้านนะคะ
แต่อยู่นานอยู่ดอกปีหน้าเดี๋ยวจะกลับ
อ๋อ
วันไป
ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่พัทยา
บ้านอยู่พัทยา
พัทยา
ไปเที่ยวเด้อ
อยู่ไหนครับ สาวพญา
อยู่
พญาเซ็นเตอร์หรือ
มาเหนือใต้ครับบางมุง
จอมเทียน
หาดจอมเทียน
ใกล้กับ
จอมเทียนบีช
ใกล้กับเราเล่นคลิปด้วยลุง
อืมจอมเทียนบีชไม่ใกล้คน
อ้าวเหรอ
อยู่ติด
จอมเทียนหาดจอมเทียนอยู่ฝั่งนู้น อยู่โซนพัทยาใต้แต่ว่ามันอยู่ฝั่งหาด
พ่อลุงแกเคยทำงานอยู่ที่ไหน
ไม่ไกลกันเพราะอยู่พัฒนาซอยห้าเขาหน้าบ้านหม่อมสมสวรีอ่ะ
อันนั้นโกลเด้นคลิปเฮาส์ครับโกลเด้นคลิปเฮาส์บ้านผาทอง ซึ่งเป็นวังของสมสวรีครับ
แก้เที่ยวนะว่า FC มาอุด
ใกล้ทะเลได้ป่ะ
ครีมและเซรั่ม
ครับ
คุณนุนเท่าไหร่คะเซรั่มสองครีมสอง
เซรั่มสองครีมสอง
ได้กาแฟสอง
สองนะคะ
นี่ครับ
สั่งไม่เป็น
มี FC นะครับมาเยี่ยมลุงป้านะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตรงนี้นะครับ ทุกท่าน
เอส
น้าต่ายก็แถมไปตัวหนึ่งเสื้อมาดิพี M
นู่นน่ะอยู่ข้างหลังเนี่ยแอนมีเสื้อ
มีเบอร์ M มีไหม
มีหมวกไหมมีหมวกยังไม่
เอาหมวกก็ได้หมวก
เอาหมวกมา
หมวก
หมวกมาหนึ่งใบหมวกมาเลย
เอาโปรแถมพิเศษนะฮะ
ทำไมไม่เข้ามานั่งล่ะคะ ยืนอยู่ข้างนอกไม่เหนื่อยเหรอ
ป่าป่าป่าไม่ชอบ
เพิ่นบ่อยากมาเพิ่นบ่อยากถอดรองเท้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่งขับรถไกล
ครับ
ค่ะค่ะ
มาจากขอนแก่นนอนขอนแก่นเมื่อคืน
ค่ะ
มีหมวกแถมด้วย
ไปนอน
นะครับมีหมวกแถมด้วยนะครับนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้ร่ำรวยๆเฮงๆเด้อสู้ๆป้าแตนก็จะใส่เลยได้ไหม
เอากระดาษข้างหน้า
นี่ก็ได้
มีปกกระดาษปกหน้าข้างในเอาใส่ฟองลูกไว้เฉยครับ
เป็นบ้านแกชอบดูเขารำกันนะนะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ คุณลุงชอบดูรำ
ดูรำให้ดูใน
ยูทูบ
คือเขาชอบดูวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
Excuse me, what's your name?
ภาษาอังกฤษได้แค่นั้นแหละ
What's your name?
Doug Finn.
Queen. Queen.
Finn.
Queen. Queen นะครับ Dark Queen Mister Finn.
อ๋อ
แต่งกันมาสามสิบปีสามสิบสองปีแล้ว
อ๋อ
ไปอยู่เมืองนอกแต่สามสิบสองนี่หกสิบสี่แล้ว
ตอนนี้หกสิบสี่แล้ว
ย้ายมาอยู่เมืองไทยครึ่งหนึ่งอยู่นู่นครึ่งหนึ่ง
ครับ
My name is
เกษียณแล้ว
ย่าดีกกอก
ยานี
จ้า yes
บ้านบ้านเรือน
ป้าหนิงป้าหนิงได้เย็ดด้วยนะ
นะครับผมนี่นะยันก็คุยกับ FC นะครับ
My name is ย่าหนิงกกอกโอเครู้เนาะอ๋อ yes
ไปไปไหนไปนู่นแหละกกอกก็ทางหลัก
ครับ
ทำมาไม่ถูกใช่ไหมทางโรงแรมตั้ง
ปักหมุดครับ Google ครับปัก Google Siri แล้วนั่นแหละครับ มันจะบอกมาเลย
ออกมาทักทาย
ตอนนี้กกอกดังแล้วครับ ดังทั่วโลกเลย
ออกมาทักทาย FC
ไม่มีใคร
มี FC มาทักทายกับลุงนะครับเนาะ
มาเยี่ยม
แต่คนที่มายังมาไม่ถึงเยอะเขาอยากจะมาเพราะว่ามันเกิดปัญหาโควิดก่อนครับ
เห็นอยู่ในคลิปในคลิปก็คนไปเที่ยวน่าอิจฉาเที่ยวทางใต้มันตก พี่เหน่งก็ไปไม่ใช่เหรอตอนนั้น
ไปครับเป็น
หัวหิน
เป็นช่วงเขาลด
ไป เขาเรียกว่าไปเปิดไอ้นี่ไปเปิด
ลดราคา
ไปเปิด season ให้เขา
ไปประเดิมทริป
ไปประเดิม
เมื่อไหร่จะมีน้องอ่ะ เห็น
ก็
อวยพรอยู่นะไปขอหลวงพ่อพระไสยนะ
ครับ
ขอพรหลวงพ่อพระไสยขอขอลูกก็ได้
ไม่ไม่รู้ไปวันนั้นขอหรือเปล่ามัน
บอกมาในเฟซแล้วว่าให้ขอมี
ขอตลอด
คาถาอยู่
ขอขอที่ไหนเขาก็ไม่ได้ค่อยตั้งใจเท่าไหร่
ครับแม่
ขอแล้วต้องปฏิบัติ
ซื้อผ้าย่าอาชีสักหน่อยผ้า
ขอแล้วต้องปฏิบัติด้วยลุงบอก
แล้วแล้วมันมีที่ไหนที่นอนที่สกลนครอ่ะ
โชคดีครับ โชคดี
เป็นโรงแรมหรือเป็นเอ่อ
เป็นโรงแรมดีครับมีสระว่ายน้ำมีอาหารเช้าให้ครับ
โชคดีเพลส
ในเมืองใช่ไหม
ใช่ครับเมืองสกลเลยครับ
ในเมืองครับฝรั่งพักเยอะครับโรงแรมนี้สะอาด
ใกล้ใกล้กับทนายสมเกียรติไหมนี่เป็น FC ทนายสมเกียรติด้วยนะ
อืมทนายสมเกียรติ
คาดแกอยู่
ทนายสมเกียรติอยู่อ่า
เขาวง
ตำบลดงมะไฟ
อ๋อ
เขาวงคือสำนักงานสำนักงานอยู่ดงมะไฟมีอีกที่หนึ่งทนายสมเกียรติ
เห็นวันที่เก้าทนายสมเกียรติ
อ๋อนี่เป็น FC ทนายสมเกียรติเหรอครับอืม
เขาจะมาลำวันที่เก้าค่ะ
โอ้มาไม่ได้แล้วเนาะ
อ๋อ
เที่ยวไปเที่ยวมาขับรถก็ไม่เป็นนะป้าขับ
ค่ะ
นี่จะอ้อมไปนอนสกลนครนครพนมล่องไปหนองคาย
ครับ
อ๋อเที่ยวไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นนะคะ
ค่ะ
ตีรถกลับพัทยา
ค่ะ
ครับ
หลายวันอยู่แต่ว่า
หลาย
ขออนุญาตถามแล้วลูกๆของคุณป้านะครับ
อยู่เมืองนอกค่ะ
อ๋อ
สาวคนเดียวลูกหลานอยู่เมืองนอกหมด
ครับครับครับ
ไม่มาแล้วมีพ่อแม่ก็ไม่มีแล้วอยู่หนองคายได้เป็นคนหนองคาย
ครับ
ถ้ายังไม่กลับพัทยาก็วันที่เก้าก็แวะมาดูลำสักหน่อยก็ได้ค่ะ
อืมออกค่าใช้จ่ายไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะเพราะเขาเที่ยวอยู่
คริสต์มาสใกล้เดือนคริสต์มาสแล้วเตรียมงานที่บ้านเพื่อนก็เยอะ
บ้านอยู่พัทยา
พัทยาสนุกนะคริสต์มาสอ่ะ
ขับรถมาดูลำในวันที่เก้าหน่อยเดียวนะนะ
ไม่พูดถึงว่า
มาดูทนายสมเกียรติลำไม่ถึงสองนาทีอะนะ
ได้
ครับ
ยังไม่กลับเขาเที่ยวไปเรื่อยๆก่อน
เห็นว่าจะไปเมืองนอกไม่ใช่เหรอปีหน้า
อ่ามิถุนา
มิถุนา
พบวัคซีนเสร็จ ก็ปกติไปอยู่กับเอ่อแม่ของที่ฟินแลนด์
ที่ฟินแลนด์ใช่ไหม
เขาจะไปปั๊มปั๊มปั๊ม
ปีหน้าที่ป้าก็ไม่
ไทยอากาศอากาศอุณหภูมิมันไม่เหมาะกับการในเขาเรียกสืบพันธุ์
อากาศดี
ต้องไปปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้ ทางเกิดทุกคน
เอ้าไม่แน่เลยนะใช่ไหมครับ อืม
หน้าร้อนแม่หน้าร้อน
หน้าร้อน
ถ้าหน้าหนาวไม่ได้
หน้าหนาวตรงนี้ก็ นี่อยู่มาแล้วปีที่แล้วมาไม่ได้ค่ะปีใช่ค่ะติดโควิดอยู่โนเวย์ป้ามันสองปีติด
ครับ
ปีหนึ่งลบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ครับ
snow หิมะเต็ม
ใช่ครับหน้าหนาวนี่ไม่ไม่ได้หรอก
นี่มาสองรอบแล้วเนี่ย ปีเนี้ยกลับมาเที่ยวก่อนว่าจะมานี่แหละเขาไม่ให้มาพื้นที่สีแดงมุกดาหาร
ครับ
ก็เลยตีเครื่องกลับไปนอร์เวย์ใหม่ไปฉีดเข็มที่สาม
อืม
เพิ่งมาเนี่ยที่สิบหกเจ็ดพฤศจิกากัก กักตัวหนึ่งวันคราวที่แล้วกักตัวสิบสี่วันคนเดียว บ้านอยู่พัทยาต้องกักตัวเข้าบ้านไม่ได้ แต่ค่าโรงแรมมันสี่หมื่นคนเดียว กักตัวเที่ยวแรกเที่ยวนี้สองคนวันเดียวก็หมื่นหนึ่ง ไปมาลำบากแบบนี้คงอยู่ ปีหน้าว่าจะไม่กลับดูก่อนว่าหลานจะลงมาได้ไหมลูกหลานตอนนั้นเขาก็ไม่ให้ลง เห็นแล้วกอกๆวันนี้ทีนี้ หลงหลงไปนู่น มันจะมีอะไรตรงกลางอ่ะเหลี่ยมๆอะไรที่มีอะไรตั้งๆ
อ๋อนั่นสามเขาเรียกสามแยกคุณบุตร
นั่นแหละหลงไปทางโน้นอ่ะ
ส่วนใหญ่จะหลง
ลงเตางอยครับตรงนู้น
เออเห็นรถบัสไปก็ตามเลยแต่เข้ามานี่แหละตามตรงมาแบบ
แต่แสดงว่าท่านมาจากทางฝั่งเขาวง
ใช่ใช่
ขึ้นเขาวงมาก็ถ้าท่านตรงไปมันก็จะเข้าสกลไปอำเภอเต่างอยเข้าสกลแต่ถ้าท่าน
เต่างอยไปทางไหน
เลี้ยวขวานั่นแหละย้อนกลับไปสามแยกแล้วเลี้ยวขวาครับ
โอเค
เต่างอยก็ถึงสกลเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จะไปดูที่เขาถ่ายรูปเต่างอย
ครับเป็นพญาเต่างอยครับ คนเข้าไปไป
ครบ
กราบไหว้ขอพรกันเยอะครับ
ใช่ไม่หมดเลยสั่งหน้าตายไปสิบกล่องสี่เดือนที่แล้วนี่
จินตลาพูดเล่าก็มาขอพรพญาเต่างอยนี่ก็
ลา
แก้บนก็ยังไม่จบอีกครับ เยอะเพราะว่าขอไปเยอะ ครับ
ใครไปเที่ยวพัทยาก็ไปหาป้า ป้ามาห้องพักให้ด้วย บ้านก็มีสระอาบน้ำใกล้ทะเลสองนาทีลงไป
ไม่เอาเบอร์โทรไว้จะทำยังไงครับ จะจะรู้แล้วครับว่าไปเมื่อไหร่
เบอร์โทรมีอยู่
แซวเก่งเลย
อยากไปเหรอ
ชอบแซวเลยลุง
จะได้ขอเบอร์ท่านไหมไง
เผื่อไปเผื่อหลงไปบ่ลุง
เอ้า พัทยาไม่ไปอยู่แล้วพัทยามันเป็นเมืองเปิดเมืองท่องเที่ยว
มีเวลา
มันต้องมีดิ
มันต้องมีวันหนึ่งได้
ต้องมีวันหนึ่งได้ไปเที่ยว
ต้องเป็นวันของเราที่ได้เที่ยวแบบสบายใจ
ถูกต้องอ่ะอย่าลืมนะทะเล
ทะเล
พัทยาเนาะ
เอาไปปล่อยทะเลให้หมดเลย
เออ
ปล่อยทะเล
ตอนกลับก็ขึ้นรถทัวร์กลับเอง
หวังว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่จะไปเที่ยวแบบสบายใจ แบบแบบไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ย
เอาศูนย์แปดเก้านามสกุล
ศูนย์แปดเก้า
ปิดเสียงก่อนนะ
ปิดเสียงปิดเสียง
เก้าสาม
เสียงเป็นเสียง
เก้าห้าสี่หนึ่ง
อ่าต้นฮักปิดก่อน
ปิดต้นฮะ
ครับผม
เสียงพี่เสียงไม่พี่ตู้
อ๋อ
ปิดเสียง
ได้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 